สวัสดีครับ อยู่กับกรนะครับตากล้องบัสเทคนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ Gon Crazybus นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ ท่าน้ำหน้าเมือง กาญครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ ทีมงานชัยวัฒน์และแนวร่วมครับ ขบวน SC ล้อครับด้านหลัง เดี๋ยวพาไปชมครับ ว่า ชุดนี้มีใครบ้าง มีรถใครบ้างไปครับ คันแรกนะครับผม รถพี่เอนะครับประยูนสิรินะครับ เมื่อก่อนเป็นสีเขียวนะครับคันนี้ ตอนนี้ทำสีทำลายใหม่นะครับ หล่อมาก ไปครับไปดูลายใกล้ๆนะครับ ผมอาจจะพาชมคร่าวๆนะครับ ไม่ได้พาชมรายละเอียดนะ เพราะว่าขบวนนี้น่าจะเยอะ เร่งรัดครับไปครับ อันนี้ชัยวัฒน์นะครับ คันนี้ก็ชัยวัฒน์ครับ อันนี้พี่ต้นขับนะครับ นี่ครับ บริการมันงานกะเพราครับ พี่ต้นกะเพราครับ ใส่แก๊ปโหดทุกคันเลยนะครับ จอด3แถวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมาได้พาชมคร่าวๆนะครับ เดินทางไหนก่อนดี แบบไหนดี แบบไหนดี ไปชมแถวที่2กันต่อครับ ตอนนี้ลูกทัวร์เริ่มมาแล้วนะครับ รถก็สตาร์ทเครื่องติดแอร์แล้วนะครับผม คันนี้สันติภาพบัสครับ เสี่ยชัยวัฒน์ขับเองเลยนะครับคันนี้ สติกเกอร์ก็จากพี่โว้นะครับ สติ๊กเกอร์ลงตัวมากครับลงตัวกับลายรถเลย เสียงจะดังหน่อยนะครับครับพี่ก็ติดเครื่องแล้วนะ คันนี้จุไลรัตน์อ่อนบุญธรรมครับสแกเนียสวนชมพู่ สติ๊กเกอร์คันนี้ก็พี่โว่เหมือนเดิมครับ สวยๆคมๆลงตัว จากพี่โว่นะครับ คันนี้ก็สวยสวยงามไม่แพ้คันอื่นเลย8 ล้อนะครับ แล้วข้างหลัง2บัสตรงนี้ก็เป็นทีมงานประเทืองทัวร์ครับ คันนี้ประเทืองทัวร์นะครับ อันนี้ก็ประเทืองทัวร์เหมือนกัน ไปดูประเทืองทัวร์คันนี้หน่อยครับ ยังเป็นโล่งๆนะครับยังไม่มีชื่อนะครับยังไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรนะครับ ไฟหน้าแบบนี้หล่อๆเลยนะครับ มี paint ตรงนี้ด้วย ประเทืองทัวร์หล่อๆอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น10 ล้อนะครับ ไปเดี๋ยวผมวนไปให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังของทีมงานประเทืองทัวร์นะครับและด้านหลังของขบวนนะครับ SC ล้อนะครับ10 ล้อหล่อๆเลยนะครับคันนี้ พอเป็น10 ล้อแล้วรู้สึกว่ามันหล่อนะครับ เป็นใบไม้นะครับ ทรงเก่าๆก็หล่อได้นะครับเอามาแต่ง อย่างคันนี้ทรงใบไม้ คันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันครับทีมงานชัยวัฒน์ครับ คันนี้เป็นเสาคู่เลยนะ เสียก็ไม่ได้แปลงทรงนะครับ คันนี้เป็นคันใหม่ของเขานะครับ279เคยถ่ายรูปลงให้ชมในเพจไปแล้วนะครับผม การตกแต่งนะครับ ใครรอชมรูปคันไหนนะครับผม กดติดตามในเพจได้เลยครับรูปลงไว้ให้ในเพจนะครับ แทนให้ดูทวดทรงกันชัดๆนะครับ กับคัน279นะ ประมาณนี้เลยครับ เสาคู่ พาไปดูข้างหน้าคันเสาคู่หน่อย เผื่อใครอยากเห็นนะครับเพราะว่าเป็นคันใหม่นะครับ จัดเต็มไม่แพ้คันอื่นนะครับ คันนี้ดารากรครับผม คันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับด้วยความหล่อ เป็นลายไทยนะครับ แก๊ปประตูดอกใหญ่มาก น่าจะดอก12 นิ้วนะครับ3 ดอกนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผมตอนนี้เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ชมกันบรรยากาศสดๆครับผมกับขบวน Essilor ครับ จากครับจาก ครับ รอทุกท่านครับกับชัยวัฒน์นะครับ อันนี้ก็ไซเปอร์แมนนะครับ ตากล้องนะครับ ไปไหนกันต่อดี สตาร์ทเครื่องแล้วทุกคันเลยนะครับ น่าจะใกล้เวลาที่จะได้ออกแล้ว ยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการวิ่งขบวนให้ชมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แวะถ่ายตรงไหนบ้างนะครับ หรือว่าจะได้แวะร้านของฝากไหมแวะปั๊มไหมฝากติดตามไว้นะครับผม Gon Crazybus นะครับ YouTube ครับ แล้วกรตากล้องบัสเทคครับผม คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าอยากชมขบวนสวยๆอย่างนี้นะครับ ติดตามไว้เลย